โซนนี้ยังบ่เคยลงมาจากเถื่อเนาะพี่น้อง ผู้โดยสารขาเข้า โอ้แน่นมากเลย อันนี้น่าจะรอออกเนาะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนิดนึง <laughs> กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะสบายดีพี่น้องสุขทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวคำจุนกาได้มีโอกาสพาพี่ๆ เอฟ ซี มา อ่าดูชมบรรยากาศที่อ่าสนามบินดอนเมืองเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาชมบรรยากาศ อ่าภายในสนามบินดอนเมืองเนาะพี่น้องว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวกันหลายบ่เนาะหรือว่าเพิ่นเดินทางเข้ามาเที่ยวเมืองไทยหลายบ่เนาะ ตอนนี้บ่าวคำจุนยืนอยู่บนอ่าชานชาลารถไฟฟ้าสายสีแดงดอนเมืองเนาะพี่น้องนี่เนาะ เอ่อ เดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาเขาไปชมภายในอาคาร อ่าของสนามบินดอนเมืองเนาะพูนพนก็จะเป็นสนามบินเนาะพี่น้อง เท่าที่บ่าวคำจุนมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เห็นเครื่องบินเพิ่นลงจอดขึ้นหลายพอสมควรเนาะพี่น้อง เดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นอยู่ พูดเนาะลำนะ ฟึ่งลงมาเนาะพี่น้อง แต่ว่ากล้องบ่าวคำจุนอาจจะไปบ่ฮอดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไกลหลาย บรรยากาศแจ่มเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำจุนพาลงซานศาลารถไฟเนาะ วิ่งไปทางนี้ก็จะไป รังสิต ฝั่งนี้จะไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะพี่น้อง ขบวนนั้นจะเป็นขบวนรอแบบสำรองเนาะเพื่อแบบฉุกเฉิน เพิ่นก็จะเอาขบวนเนี่ยไปแทน สถานีนี่ใหญ่มากพี่น้อง จุดนี้จะเป็น รางรถไฟของรถไฟทางไกลเนาะ นี่จะเป็นทางรถไฟทางไกล โน่น อันนี้จะเป็นชั้นแรกของ ทางออกจุดจำหน่ายตั๋วของสายสีแดงเนาะชั้นข้างบนเมื่อกี้นี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋วของ รถไฟทางไกลนะพี่น้อง รถไฟชานเมือง ออกทางไหนใหญ่มากสถานีนี่พี่น้อง ดูดิ โอ้แนมสุดลูกหูลูกตาเลย ใหญ่ยาวเท่ากับสนามบินเลย <laughs> เหลือเกินสถานีรถไฟพี่น้องเอ้ย เนี่ย เมืองไทย เดี๋ยวชมบรรยากาศออกเลยพี่น้อง แต่ว่าว่าต้องบอก เอฟ ซี ก่อนเนาะพี่น้อง ตรงสนามบินดอนเมือง ข้างในอาคารบางคำจุนจะถ่ายแต่เป็นเฉพาะบางจุดเนาะ เพราะว่าบางจุดกะมันบ่สามารถถ่ายได้เนาะพี่น้อง เพิ่นจะมีโลโก้บอกเลยห้ามถ่ายบันทึกเนาะ นี่ ก็จะมีลูกศรบอกตรงไปสนามบินดอนเมือง เนาะ ไปเดี๋ยวบางจุนตัดภาพออกข้างนอกเลยเนาะพี่น้อง
Due to crowded passengers, please pay more attention for your belongings.
เรียบร้อย
Thank you.
นี่เนาะทางเข้าเพิ่นก็จะมีจุดสแกนความปลอดภัยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง จุดเชื่อมต่อระหว่างสายสีแดงกับ สนามบินดอนเมืองเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดสกายวอล์กเชื่อมต่อเขาเลยเนาะเดี๋ยวชมบรรยากาศฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นรถไฟทางไกลเนาะพี่น้อง โอ้โห นี่เนาะ ต้องบอกว่าสถานีดอนเมืองนี่ใหญ่มากเลย นี่ ใหญ่มากเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน ระบบราง นี้จะเป็นจุดตัดระหว่างถนน กับรถไฟฟ้ารถไฟเนาะ ไป เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองเนาะ เดินเราจะมีบันไดแบบสายพานอยู่เนาะพี่น้อง เนาะบันไดแบบสายพาน โอ้โห เลี้ยวซ้าย ท่าอากาศยานดอนเมืองเนาะ ก็จะมีป้ายสีเหลืองๆดอก เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆข้างนอกก่อน ถ้าอยาก <laughs> ถ้าถ้าอากาศยานดอนเมืองนี่นะพี่น้องเห็นบ่ป้ายบักใหญ่ๆนะ นี่จุดบริการแท็กซี่ อาคารขาเข้าทางออกถนนวิภาวดีรังสิต แท็กซี่สนามบินนี่เยอะมากพี่น้องเบิ่งเนี่ย รอจอดกันเป็นแถวเลย อาคารคลังสินค้าเนาะอยู่ตรงโน้น สีเหลืองเต็มเลย นี่นะทางเขาพี่น้อง เข้ามาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆแบบศูนย์อาหารเนาะพี่น้อง ตรงซ้ายมือนี่ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเนาะ อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะพี่น้อง เซเว่นก็มีเนาะ เซเว่นจะอยู่ตรงนี้ นี่ด้านข้างๆนี่จะเป็นเซเว่น มีลิฟต์ให้บริการ อาคารผู้โดยสาร เนี่ยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบางจุนพามาชมโซนนี้ก่อนเนาะ เป็นมุมสูง บรรยากาศล่าสุดที่สนามบินดอนเมืองนะพี่น้อง ภายในอาคารนะ เดี๋ยวคอยไปชมโซนอื่นๆเด็ก นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองเนาะ เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวเราไปขึ้นชมมุมสูงข้างบนเนาะ อันนี้ถือว่าเพิ่นมารอใช้บริการแน่นหนาพอสมควรเนาะพี่น้อง เยอะมากเลย ไม่น้อยกว่า แต่ว่าสิให้เท่ากับสนามบินสุวรรณภูมิบ่เท่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าอ่าสนามบินดอนเมืองนี่เน้นบินภายในประเทศเนาะ เน้นบริการภายในประเทศ แต่ว่าอยู่อ่าท่ายานอากาศสุวรรณภูมิเนาะแน่นจริงๆพี่น้องแบบเพิ่นมาใช้บริการกันแบบแน่นมากเลย นี่เนาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่าวคำจุนกะบ่มีข้อมูลหยังหลายดอก มาอัปเดต พี พี เอฟ ซี เนาะกะเพียงแต่พามาชมบรรยากาศนู่นเพิ่นจัดเตรียมวันแม่แห่งชาติเนาะ จุดประชาสัมพันธ์ก็มี นี่จะเป็นจอมอนิเตอร์แบบเป็นจออ่าบอกเที่ยวบินการบิน แต่ว่าเราเบิ่งบ่เป็นดอก แท็กซี่จะมารับตรงนี้เนาะพี่น้อง ครั้งหนึ่งเคยได้ขึ้น <laughs> นั่งกลับบ้านเนาะพี่น้องช่วงนะก็มี เอฟ ซี ดอกสนับสนุนการเดินทางจังได้นั่งเนาะ นั่งไปลงที่อุบล แป๊บเดียวเนาะนั่งแล้วติดใจต้องใช้บริการอีก ต้องมาใช้บริการอีกเนาะพี่น้องแม่นความเพิ่นว่าเด้อ เอฟ ซี เพิ่นมาเม่นบอกถ้าเคยนั่งครั้งหนึ่งแล้วต้องได้นั่งอีกครั้งสอง <laughs> ส่วนนี้อาหารเนาะ เป็นร้าน Starbucks ไอ อเมซอนเนาะพี่น้อง
Attention please. Passenger name Stephen Foster. Passenger name Stephen Foster.
โซนฝั่งนี้เหมือนห้างเลยพี่น้องเอ้ยมีร้านค้า โอ้เยอะแยะมากมายเลยเนาะให้บริการ นักท่องเที่ยวเต็มที่ ให้บริการผู้โดยสาร มาใช้บริการบินเนาะพี่น้อง เนาะเดี๋ยวไปชมโซนนี้ทีนึง เป็น ร้านค้าแบบเหมือนอยู่ห้างเนาะอันนี้จะเป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศเนาะพี่น้องเดินตรงไปเนาะเพิ่นจะมีป้ายบอกชัดเจน นี่เพิ่นจะแสดงจอเที่ยวบิน นี่เนาะ โซนนี้ยังบ่เคยลงมาจากเถื่อเนาะพี่น้อง ผู้โดยสารขาเข้า โอ้แน่นมากเลยอันนี้น่าจะรอออกเนาะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนิดนึง <laughs> โอ้มีคนนอนด้วย โอ้โซนนี้บางจุดมายังบ่ทันเคยมาเดินจักเถื่อเนาะพี่น้อง เป็นโซน เป็นรอเครื่องบินเนาะ ท้ายนิดหนึ่งนะพี่น้องเลย <laughs> เนาะบรรยากาศพี่น้องที่สนามบินดอนเมืองเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาใช้บริการตามปกติเนาะ แน่นหนาเยอะพอสมควร จุดนี้แหละเป็นจุดรับประทานอาหารร้านค้าเยอะแยะมากมาย มีจุดดูเครื่องบินอยู่เนาะแต่ว่าเราบ่ค่อยรู้เนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นก็มีจุดให้ดูเครื่องบินแต่ว่าบ่าวจุนบ่รู้ว่าไปทางใดพี่น้องเอ้ย <laughs> แนมพยายามแนมหาลูกศรเพิ่นบอกไปดูเครื่องบินเลยแต่ว่า หาบ่เห็นจักเทื่อ
โปรดทราบ ขอเชิญคุณ ทองดี มั่นปัญญา ขอเชิญคุณ ทองดี มั่นปัญญา กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานดอนเมือง บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า ชั้นหนึ่ง อาคารสอง
คลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อก็พามาชมบรรยากาศล่าสุดที่สนามบินดอนเมืองเนาะอาจจะถ่ายบ่ทั่วบ่ถึงเนาะพี่น้องเพราะว่ามีขีดจำกัดในการถ่ายเนาะ กะบ่าวคำจุนกะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะพี่น้องขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวKhamChounเฮ็ดคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อก็สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้อง